อ่าสวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับ อัปเดตเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับผมคันนี้เจ้า CBR หกห้าศูนย์ F นะครับ คันนี้ปีคศสองพันสิบแปดแท้นะครับ รถบ้านมือเดียวนะครับ มาพร้อมท่อฟูลลั่นๆนะครับผม รถบ้านมือเดียวเลยนะครับ คันนี้เอกสารครบเล่มโอนนะครับ มีกันรอยถังนะครับกุญแจสองดอกครบ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นแปดพันนะครับ ไมล์แท้นะครับ ชิวหน้าแต่งนะครับ ไฟเป็น LED นะครับผม รถโดยรวมสวยนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังนะครับ ลั่นๆเลยนะครับ ไฟเครื่องไม่มีโชว์นะครับ รถโดยโดยรวมสวยเลยนะครับ คันนี้ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ เงินสดนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ เอกสารครบเล่มโอนเล่มสวยนะครับ สต็อปเปอร์สวยเดิมนะครับ รถอยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ มีบริการจัดส่งนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ